รู้แล้วมีอึ้งดาราCEOพันล้านคนนี้เมื่อก่อนไปเป็นทหารในอิรัก นาทีนี้มาแรง อะไรก็หยุดไม่อยู่ และมีผลงานเข้ามารัวๆเลยจ้าสำหรับนักแสดงหนุ่มซนซอกกู ที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมากๆ ถูกพูดถึงสนั่นโลกออนไลน์ด้วยฝีมือการแสดงอันยอดเยี่ยม ทั้งซีรีส์ทั้งหนังก็ทุบสถิติไม่หยุด ซึ่งชีวิตนอกจอของเขาก็ไม่ธรรมดา เพราะนอกจากการเป็นนักแสดงแล้ว เขายังเป็นถึงระดับ CEO รวยถึงหลักพันล้าน มีหุ้น 34% ในบริษัท GOMT ที่ผลิตและส่งออกชิ้นส่วนเครื่องจักรขนาดใหญ่ นอกจากจะหล่อและรวยมากๆแล้ว เขายังใช้ชีวิตได้สุดมากอีกด้วย เขามีความฝันอยากเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ สารคดี จึงเลือกเรียนที่ School of the Art Institute of Chicago สหรัฐอเมริกา จากนั้นตัดสินใจสมัครไปเป็นทหารที่ประเทศอิรัก ก่อนจะเดินทางไปประเทศแคนาดา เพื่อฝึกซ้อมอย่างจริงจังในการเป็นนักบาสเกตบอลอาชีพ แต่ด้วยความสูงกลายเป็นอุปสรรคสำคัญ ซนซอกกูจึงตัดสินใจวางความฝันนั้นไว้ และทุ่มเทให้กับการแสดง ตลอดเวลา 2 ปีที่เหลือในแคนาดา และกลับมาเกาหลีอย่างเป็นทางการในปี 2017 ซนซอกกูก็ค่อยๆสะสมประสบการณ์การแสดง จนกลายเป็นนักแสดงที่โด่งดังถึงทุกวันนี้